ทำ YouTube 100,000 วิวได้เงินกี่บาทครับ ก็วันนี้จะมาเปิดเผยรายได้นะครับในส่วนของการทำวิดีโอจาก YouTube แล้วก็ 100,000 วิวจากการที่เราทำวิดีโอจาก YouTube นั้นได้เงินกี่บาทครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับ ก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะ โดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่ง แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นคอนเทนต์หรือเนื้อหาเกี่ยวกับรายได้ของ YouTube นะครับก็ใครที่สนใจหรือใครที่ทำช่อง YouTube อยู่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดเผยหลังบ้านเนาะในส่วนของวิดีโอที่มียอด 100,000 วิวนะครับ แล้วก็จะดูว่า 100,000 วิวนี้มันมี เงินที่เข้ามานั้นกี่บาทเนาะคือเรารับรายได้กี่บาทจากเงินจากรายได้จากยอดวิว 100,000 วิวนะครับ ก็นะครับวันนี้ผมก็ได้รับนะครับ 40,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามเข้ามานะครับกันทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับทุกคลิปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งเนาะโอเค วันนี้นะครับผมนะใครที่อยากเริ่มต้นนะครับ หรือสนใจที่จะสร้างช่อง YouTube เป็นของตัวเองเนาะปี 2021 นะครับก็ยังไม่สายนะครับ ก็คือใครที่สนใจนะก็ไปเริ่มต้นในการสร้างช่องได้เลยนะครับกฎของการที่เราจะได้รับรายได้จาก YouTube ก็คือรายได้จาก AdSense นั่นแหละคือค่าโฆษณาเนาะก็จะต้องมีผู้ติดตามทั้งหมด 1,000 คนนะครับภายใน 12 เดือน แล้วก็ต้องมีชั่วโมงรับชมนะครับทุกวิดีโอรวมกันนะก็คือ 4,000 ชั่วโมงภายใน 12 เดือนด้วยกันนะครับ พอเราทำกฎเกณฑ์พวกนี้ผ่านแล้วนะครับ เราก็ไปเชื่อมต่อกับ AdSense เนาะมันก็จะสามารถที่จะมีโฆษณาเข้ามาได้ในส่วนของวิดีโอนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจในการสร้างช่อง YouTube นะก็สามารถไปศึกษาต่อได้ใน YouTube เนาะก็มันมี ช่องหลายช่องที่สอนเกี่ยวกับการเปิดช่อง YouTube ด้วยนะครับ ในวันนี้ผมจะมาเปิดเผยเนาะก็ 100,000 วิวนะได้เงินกี่บาทเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมจะยกตัวอย่างของวิดีโอที่เป็นวิดีโอตอนนี้นะก็คือกำลังจะถึง 100,000 วิวนะก็คืออยู่ที่ 99,973 วิวด้วยกันนะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับผมก็ได้สร้างมาก็ประมาณ 67 วันนะครับก็ 67 วันก็ตีประมาณ 2 เดือนนั่นเองนะครับ แล้ววิดีโอนี้นะครับก็กำลังจะถึง 100,000 วิวแล้วนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิดีโอนี้นะครับผมนะก็สามารถที่จะสร้างรายได้กี่บาทนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดที่คำว่ารายได้นะครับ กดที่คำว่ารายได้เนาะ แล้วก็เปิดตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ กดนะครับอันนี้คือรายได้ของ 28 วันที่ผ่านมาก็มา112 ดอลลาร์นะครับ112 ดอลลาร์จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับก็ประมาณ 3,300 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมเปิดไปทั้งหมดก็คือตลอดอายุนะครับตลอดอายุหมายถึงว่านะตั้งแต่ที่เราเปิดตั้งแต่ที่เราลงคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับก็สามารถที่สร้างรายได้อยู่ที่ประมาณ 340.58 ดอลลาร์ USD นะครับก็ตีประมาณกี่บาทเดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับ โอเคครับผมนะเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องคิดเลขให้ดูเลยนะครับก็มี 340.58 ดอลลาร์ใช่ไหม 340.58 ดอลลาร์ USD นะตอนนี้ก็ค่าประมาณนะครับเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนนะอันนี้คือในเครื่องคิดเลขอันเดี๋ยวผมจะไปคำนวณในส่วนของ Google อีกทีหนึ่งนะก็เท่ากับ 1326 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดใน Google อีกทีหนึ่งนะครับ เวลานี้นะผมก็คือนะครับณเวลานี้เนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ 340.58 ดอลลาร์จะเท่ากับ 1206 บาทด้วยกันนะครับก็คือแตกต่างจากเมื่อกี้ก็คือประมาณ100 กว่าบาทนะครับก็โอเคผมนะก็รายได้ก็ประมาณนี้เนาะถ้าเทียบกับ เงินณปัจจุบันนี้นะครับผมนะแล้วเงินของการที่เราทำ YouTube นี้เขาจ่ายเข้ามานะครับจ่ายเข้ามาผ่านอะไรใช่ไหมก็คือนะครับผมนะเวลาเราทำ YouTube นะครับเงินก็เขาจะถูกโอนไปยัง AdSense นะครับผมนะก็คือบัญชี AdSense ของเรานะครับเราต้องไปสมัคร AdSense ก่อนนะอันนี้เลยทุกคนนะนี่เลยเนาะ เราต้องไปผูกบัญชีของเรากับ AdSense นะครับเมื่อเราไปผูกบัญชีกับ AdSense ใช่ไหม ค่าโฆษณาก็จะเข้ามาแล้วก็เงินก็จะโอนเข้าไปในบัญชีของ AdSense นะครับแล้วก็เราก็นำนะเราก็นำอะไรเอ่ยนะเราก็นำ เขาเรียกว่าอะไรบัญชีธนาคารของเราแล้วก็ไปผูกกับบัญชีกับ AdSense อีกทีหนึ่งเนาะเมื่อเรามียอดนะครับครบ100 ดอลลาร์นะครับเราก็จะสามารถที่จะรับรายได้เข้ามาเข้าสู่บัญชีธนาคารของเราเนาะทาง YouTube เขาก็จะโอนเงินเข้ามาอัตโนมัตินะถ้าเรามียอดเงิน มากกว่า100 ดอลลาร์หรือ100 ดอลลาร์ขึ้นไปนะเขาก็จะโอนมาเข้าสู่บัญชีธนาคารของไทยเราโดยตรงเลยนะครับเงินก็จะเข้ามาประมาณวันที่ 22 ถึงวันที่20 24ถ้าผมไม่ผิดเนาะถ้าไม่ผิดเนาะแต่ว่าถ้ามันตรงกับวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะเงินจะไม่ถูกโอนมาเนาะเงินจะโอนมาอีกทีประมาณวันจันทร์อังคารก็คือมันเวลาราชการนั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นข้อมูลนะข้อมูลคร่าวๆในส่วนของการโอนเงินนะเข้าสู่บัญชีธนาคารเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่ตอนนี้กำลังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะเราจะทำ YouTube ดีไหมเพราะว่าตอนนี้ปี 2021 แล้วช่องก็มีช่องเยอะมากมายเลยใน YouTube ใช่ไหมทุกคนเนาะก็ ผมแนะนำว่าให้เราไปทำเลยนะไปทำตอนนี้เลยนะหลังจากดูวิดีโอนี้จบนะคุณก็ไปสมัครอีเมลนะในส่วนของการทำช่อง YouTube คุณต้องมี 1 บัญชีของ Gmail นะหรืออีเมลนะครับ2นะครับคุณก็ไปเปิดช่อง YouTube ของคุณนะกับ YouTube เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ไปเปิดนะครับเราไปที่ YouTube ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อันนี้ก็วิดีโอเมื่อกี้แล้วก็ เราก็ไปที่ เดี๋ยวผมไปที่ช่องของผมก่อนนะ แล้วก็ไปที่ คลังวิดีโอนะครับคุณก็สามารถที่จะ ไปที่ตรงนี้ได้นะ ทางด้านมุมขวามือนะครับ เห็นไหมตรงนี้นะ คุณกดเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลย แล้วก็สร้างช่องของคุณได้เลยนะครับ ตรงนี้เนาะ ในส่วนนี้ผมจะไม่เจาะลึกนะ แล้วก็พอคุณสร้างวิดีโอเสร็จนะ คุณก็ไปค้นหานะเกี่ยวกับคลิปที่คุณต้องการที่คุณจะสร้างเนาะ ผมแนะนำว่าให้เราทำคลิปที่มัน เกี่ยวกับสิ่งที่เราชอบนะ ไม่ว่าจะเป็นเราชอบทำอะไรนะ เราชอบหาเงิน เราก็ทำคลิปเกี่ยวกับสอนหาเงิน หรือคลิปเกี่ยวกับหาเงินเนาะเราชอบทำอาหาร เราก็ทำคลิปเกี่ยวกับทำอาหาร หรือเราสามารถที่จะ เราเก่งนะทางด้าน ทำ PowerPoint หรือเกี่ยวกับการตัดต่อรูปภาพ การทำ Photoshop พวกนี้เราก็มาสอนในส่วนของ YouTube ได้นะ เพราะว่ามีคนหลากหลายคนที่ค้นหานะครับ ถ้าเขาเจอวิดีโอของเรา เขาก็มาดูวิดีโอของเรา แล้วโฆษณาขึ้นนะครับ เราก็จะได้รับเงินเข้ามานั่นเองนะครับ อันนี้คือเกี่ยวกับ รายได้ของ YouTube ว่าเราจะได้รับยังไงนะครับ โอเคผมนะเดี๋ยวผมจะแถมเนาะ จะแถมโบนัสว่านะครับช่องอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้แล้วก็ตอนนี้นะผมนะไม่ใช่สิ ช่องอะไรบ้างก็คือเป็นไอเดียในการทำช่อง YouTube ดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมจะให้ไอเดียในส่วนของการทำช่อง YouTube นะที่ผมแนะนำกันแล้วกันเนาะโอเคครับผมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งไอเดียแรกนะที่ผมแนะนำเลยนะก็คือไอเดียที่ผมทำช่องของผมเลยแหละก็คือไอเดียในการสร้างช่อง YouTube ด้วยการแนะนำหรือสอนเกี่ยวกับวิธีการหาเงินออนไลน์นะด้วยแอปหาเงินฟรีหรือเว็บหาเงินฟรีหรือเป็นการลงทุนอะไรก็ได้นะครับที่เรานั้นสามารถที่จะแนะนำได้นั่นเองนะครับหรือเรานั้นมีความรู้หรือเรานั้นสามารถรีวิวได้นะเราก็มาทำได้นะอันนี้คือเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์นะก็จะสังเกตว่าคลิปนี้ที่ผมเปิดเมื่อกี้ มันก็ตอนนี้อยู่หน้าแรกเลยถ้าเราค้นหาคำว่าหาเงินออนไลน์นะมันก็จะขึ้นคลิปนี้เลยนะครับแต่ของคุณผู้ชมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าเนาะแล้วก็ของช่องของพี่ของคุณวรัตภพนะครับก็พี่วรัตภพนะครับก็ช่องนี้ก็เกี่ยวกับสอนหาเงินออนไลน์เหมือนกันนะครับก็ช่องอื่นๆก็มีมากมายจริงนะแต่ว่าถ้าคลิปของเรานั้นนะครับโผล่หน้าแรกแบบนี้เขาก็จะมาดูคลิปของเราด้วยนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของไอเดียที่2กันเลยนะครับ ไอเดียที่2นะครับก็คือว่านะครับเป็นช่องเกี่ยวกับการทำอาหารนะเพราะว่าช่วงนี้คือเป็นช่วงของ มีโรคระบาดเนาะโควิดใช่ไหมในจีนเนาะก็คือถ้าเรานั้นทำคลิปนะครับที่เกี่ยวกับการทำอาหารถ้าเราเก่งนะหรือไม่ก็เราสามารถที่จะสร้าง เราสามารถที่จะทำอาหารได้นะเราก็สามารถจะมาแบ่งปันเมนูการทำอาหารในช่วงที่เรากักตัวอยู่ที่บ้านหรือว่าเราอยู่ที่บ้านนั่นเองนะครับ ก็เผื่อใครที่ไม่สามารถไปซื้ออาหารต่างบ้านคือนอกจากบ้านนะเราก็มาสอนวิธีการสร้างไม่ใช่มาสอนวิธีการทำอาหารภายในบ้านก็ได้เช่นกันนะครับ ก็แล้วแต่เราว่าเราจะสอนเมนูอะไรนะที่เป็นเมนูยอดฮิตเราก็สามารถไปดูได้ว่าช่องที่เขาทำอาหารช่องโตๆนะเขาทำเมนูอะไรบ้างนะครับ เราก็สามารถมาทำในแบบฉบับของเราได้เลยนะครับ ในส่วนของช่องที่ 3 ที่ผมจะมาให้ไอเดียในวันนี้คือเป็นช่องเกี่ยวกับการสอนใช้โปรแกรมนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมอะไรก็ตามที่เราสามารถที่จะใช้งานได้เป็นนะ ก็อย่างเช่นคือสอนใช้โปรแกรม Premiere Pro นะ สอนใช้โปรแกรม Photoshop นะ พวกนี้นะครับเราก็สามารถที่จะมา สอนทำเป็นวิดีโอแล้วก็ทำเป็นคลิปนะเผื่อใครที่เขาอยู่บ้านนะครับแล้วก็สนใจที่จะหางานพิเศษ เช่น การตัดต่อวิดีโอ การตัดต่อรูปภาพพวกนี้เขาก็จะมาดูช่องของเราที่เราสอนเอาไว้นะเผื่อเขาจะมาเพิ่มทักษะส่วนตัวของเขานั่นเองนะครับ อันนี้คือผมก็แนะนำเลยนะอย่างเช่นของปีที่แล้วก็คือเป็นช่องเกี่ยวกับ ไม่ใช่ช่องเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการสอนใช้แอป Zoom หรือโปรแกรม Zoom นะครับเพื่อทำการประชุมออนไลน์พวกนี้ก็คือเป็นแอปที่สามารถที่จะ มีคนนะตอนนี้คือดูเยอะมากเลยนะใครที่ทำเนื้อหานั้นของปีก่อนเนาะเพราะว่าหลายๆคนที่ทำงานอยู่คือต้องทำงานที่บ้านนั่นเองนะครับ โอเคครับผมนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมในส่วนของวิดีโอนี้เนาะแต่ว่าผมจะมาสรุปอีกที่หนึ่งนะก็คือว่า 100,000 วิวนะจะไม่เท่ากับของผมนะหรืออาจจะน้อยกว่าหรืออาจจะมากกว่านะก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในส่วนนี้ว่า YouTube เขาทำการคำนวณยังไงนะครับเพราะว่า 100,000 วิวของบางช่องอาจจะมากกว่ารายได้ของผมนะบางช่องก็อาจจะมีรายได้น้อยกว่าบางช่องอาจจะเท่ากับก็เป็นไปได้นะครับผมนะแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า 100,000 วิวนะ YouTube เขา ทำการคำนวณยังไงนะว่าเขาจะให้เงินนั้นประมาณไหนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเขาก็หลายๆคนที่ผมได้ดูมาหลายๆช่องที่ผมได้ดูมานะครับ 100,000 วิวก็บางช่องก็ได้น้อยบางช่องก็ได้มากกว่านะครับผมก็ไม่การันตีในส่วนนี้นะผมนะเพราะว่ารายได้ในส่วนนี้คือมันก็ขึ้นอยู่กับ YouTube เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะใครที่คิดว่ามีประโยชน์นะแล้วก็มีสาระนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามเนาะปี 2021 นี้ผมน่าจะเพิ่มคอนเทนต์ใหม่เพิ่มนะก็คือเกี่ยวกับการทำช่อง YouTube นี่แหละนะคือไอเดียในการทำช่อง YouTube นี่แหละนะครับเพราะว่าเมื่อปี 2019 นะผมก็เคยทำคอนเทนต์นี้เหมือนกันนะครับนี่เลยทุกคนนะคอนเทนต์ที่ว่าทำ YouTube ยังไงให้ได้เงินโดยที่เราไม่ต้องถ่ายวิดีโอเองนะครับผมก็เคยทำนะอันนี้คือ 200,000 วิวเนาะ อันนี้ก็รายได้ 200,000 วิวนะครับก็ประมาณกี่บาทเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก็ได้เนาะ ก็ผมทำมาตอนนี้ประมาณ 1 ปีแล้วทุกคนเนาะของช่องของคลิปนี้นะครับ ก็ได้ประมาณ 236 ดอลลาร์เองนะเห็นไหมทุกคนนะมันแตกต่างจากเมื่อกี้นะก็ 300 กว่านะใช้เวลาประมาณ 60 วันเนาะอันนี้ก็ประมาณ 1 ปีกว่าแล้วก็ทำรายได้อยู่ที่ 236 ดอลลาร์หรือประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคครับผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายขอบคุณครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ